นะ สวัสดีครับ ผมจากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวเครื่อง Portable Hardness นะครับผมเป็นเครื่องวัดความแข็งแบบพกพานะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ NOVOTEST นะครับจากประเทศยูเครนนะครับผมเป็น ตัวเครื่องมีคุณภาพวัสดุค่อนข้างดีนะครับ ภายในกล่องของตัว NOVOTEST ตัวนี้นะครับ ผมจะประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ ตัวเครื่อง สอง นะครับ สาย probe แบบ lead probe นะครับผม อ่าสาย probe แบบ lead probe นะครับ เป็นหัว diamond นะครับ แล้วก็ คู่มือนะครับ manual นะครับ มีคู่มือมาให้นะครับใบ certificate นะครับผม แล้วก็มีนะครับอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สำหรับ เสียบสายชาร์จนะครับผมแล้วก็สายสำหรับเสียบ พี ซี เชื่อมต่อซอฟต์แวร์นะครับ จุดเด่นของตัว NOVOTEST Model TUD-3 ตัวนี้นะครับ จะมีกล้องนะครับผมเวลาเราวัดงานเสร็จเราสามารถถ่ายรูปแล้วก็ mark จุดตรงที่เราวัดได้นะครับ จะบอกค่าว่าตรงนั้นความแข็งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเรามาลองดูนะครับนี่ครับปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมข้างๆ แบรนด์เลยนะครับ NOVOTEST นะครับเปิดเครื่องที่ตรงนี้นะครับอ่าต่อไปเป็นฟังก์ชันนะครับ ผมฟังก์ชันมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ผมก็กดเข้า กดตัวนี้นะครับ กด back นะครับ เข้ามาที่หน้าเมนูนะครับ หน้าแรกเป็นหน้าวัดนะครับ measuring หน้า calibrate นะครับ เป็นหน้า active นะครับ ดูข้อมูลนะครับ ผม setting นะครับ ตั้งค่านะครับ ค่าวันที่แล้วเวลานะครับ
ผมเดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะครับ setting setting อะไรได้บ้างครับ วันที่เวลานะครับ ภาษา photo ความขนาดของ photo นะครับ ความสว่างหน้าจอนะครับ ผมเสียงต่างๆนะครับ auto off flash อะไรต่างๆนะครับผม
อ่า อันนี้ก็สำหรับดูข้อมูลนะครับ อ่า นี่ตัวอย่างที่ผมวัดไปนะครับ เราวัดปุ๊บเราสามารถ mark จุดได้นะครับ ผมความแข็งเท่าไหร่นะครับ มีกี่ค่าวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรเราสามารถดูได้นะครับ ผม นี่คือการดูข้อมูลนะครับ Memory อันนี้ Memory คือการ save ค่าพวก calibrate นะครับ ตัวเครื่องนี้จะไม่เหมือนกัน calibrate เครื่องโมเดลอื่นๆนะครับ คือเครื่องนี้นะครับ ถ้าเรา calibrate steel นะครับ อย่างเช่น เอส ที นี้ steel ที่เป็นเหล็กนะครับ เรา calibrate หน่วยอะไรบ้างนะครับ HRC HB HV นะครับผม มันก็จะขึ้นแค่ สาม ค่า ก็สามารถดูได้แค่ สาม ค่า แต่ถ้าเราจะดูค่าอื่นๆ เราต้อง calibrate ใหม่นะครับ ก็เพื่อความแม่นยำของตัวเครื่องนะครับผม อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูนะครับผม เข้ามาที่หน้า measuring นะครับ หน้าวัดนะครับผม ผมมีก้อน master อยู่ หนึ่ง ก้อนนะครับผม นี่นะครับ มีปุ่มโหมด มุม material ปุ่ม scale นะครับ เราจะดูค่าอะไรนะครับ กดที่ scale จะมีค่าให้เลือกนะครับ ต่างๆนะครับ มี user หนึ่ง user สอง ด้วยครับ ตั้งเองได้นะครับ อันนี้มันดู HRC ครับ material นะครับ เราวัดอะไรนะครับ steel alloy stainless steel cast iron นะครับผม iron อลูมิเนียม blade ต่างๆนะครับ ผม ผมวัด steel นะครับ อ่า ต่อไปครับผมลองวัดนะครับ อันนี้เป็นตัว lead probe นะครับ วิธีการวัดนะครับ อันนี้คือก้อน master ของผมนะครับ ให้เราวางหัว probe ไปที่ตัวก้อนนะครับ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งสองข้างนะครับ กดลงไปที่ชิ้นงานอย่างนี้นะครับผม อ่า ตัวเครื่องจะขึ้น นะครับ อ่า ตัวเครื่องจะขึ้นค่าความแข็งมานะครับ อันนี้เป็นการดูแบบกราฟนะครับผม เราสามารถกดที่โหมดนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ จะดูได้หลายแบบนะครับผม หนึ่งนะครับ histogram แผนภูมิแท่งนะครับผม อ่าสองแล้วก็โหมด stack นะครับผม ก็มี maximum minimum average นะครับผม ค่าเบี่ยงเบนนะครับผม โหมด smart นะครับผม แล้วก็โหมด signal นะครับผม อ่า ก็เราง่ายๆดูโหมด stack แล้วกันนะครับผมว่าเวลาเสร็จปุ๊บเราก็กด save นะครับ กดตัวนี้เพื่อ save นะครับ ตั้งชื่อนะครับผมพอเราตั้งชื่อเสร็จปุ๊บ ตัวเครื่องจะให้เราถ่ายรูปนะครับ เราก็ถ่ายรูปตรงพื้นที่ที่เราวัดนะครับ โดยการกดปุ่ม ตรงกลางนี้นะครับผม กดปุ่มตรงกลางวงกลมนี้นะครับผม เราก็ถ่ายรูปไป สมมุติวัดที่ชิ้นนี้ผมก็ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปเสร็จนะครับผมกด enter นะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ผมเพื่อเลื่อนสัญลักษณ์นะครับ อ่า โดยการกดปุ่มสี่ทิศนี้
นี่นะครับผมสัญลักษณ์ว่าเราไปวัดค่าที่ตรงไหนนะครับ อ่านี้นะครับ อ่า
นะครับผมเราวัดค่าตรงไหนแล้วก็ไป mark ตรงนั้นนะครับ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ save สำเร็จนะครับ วิธีการดูค่านะครับ ก็เข้าไปดูที่หน้าเมนูได้เลยนะครับผม นี่ครับ Active ตรงนี้นะครับ ผมกดปุ๊บเข้าไปนะครับ ก็จะมีสองค่าแล้วเมื่อกี้มีค่าเดียวนะครับ ก็จะมีสองค่าที่เราวัดขึ้นไปที่เราถ่ายภาพนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปไปดูเป็นตัวซอฟต์แวร์กันนะครับผม